คราวนี้เราเชิญมาเขาเรียกว่ามาเป็นแก๊งเป็นแก๊งเลยใช่เพราะสองคนแรกเราเชิญมาเดี่ยวๆแต่เขาที่มาเป็นกรุ๊ปบ้างใช่แล้วครับเรามาเป็นกรุ๊ปเลยนะใครฮะใครฮะผมว่าถ้าผู้ชมกับพี่โจเนี่ยต้องต้องแบบว่ากุมหัวใจตัวเองไว้ดีๆเลยล่ะเพราะว่าสี่สาวนี่คือเกอร์ลเบอรี่ครับเกอร์ลเบอรี่ใช่แล้วตายตายตายร้อนแรงมาหมดเลยกิ๊ซี่กิ๊ซ่าแนนนี่เบลใช่ครับผมเตือนแล้วนะครับอ สำหรับคนที่ยังไม่มีบัตรคอนเสิร์ตนะครับรีบซื้อด่วนเลยแนะนำให้ซื้อแถวหน้าด้วยนะฮะอใครเพิ่มเริ่มละพี่ปอยพี่อารินดาเกรีมเบอรี่แล้วหมดหรือยังอ่ะหมดหรือยังยังมีอีกครับมีอีกเหรอมีใครอ่ะคนนี้คนนี้เป็นใครคนนี้เนี่ยเป็นผิงสวยมากความสามารถครับใครฮะพี่นาเดียครับคุณนาเดียใช่แล้วใช่แล้วครับนาเดียพี่นาเดียดาวกระจายเนี่ยเหรอฮะใช่ฮะแบบที่แบบ ดาวก็จ้าใช่แล้วเอาคอนเสิร์ตไม่เข้าหน้าเข้าหลังแบบประมาณแบบซูมกันจะไม่ซูมกันคนดูแบบคนดูก็ต้องก็ต้องปรับตามนี่ซึงชายจริงรักจริงไม่ใช่สลิงไม่ใช่ตัวแสดงแทนขอเป็นพระเอกเองนะครับมาทำงานกับผมนะจากพวกเรา8คนแล้วเนี่ยมีแก๊สด้วยเป็นสาวสวยใครบ้างใครบ้างใครบ้างพี่ปอยติชดาเน้นย้ำนะฮะคุณปอยติชาดาครับพี่ยาลินดาครับขอบคุณยาลินดาบุญนาคนจ้ะ เกรีบัลรี่ครับเกรีบัลรี่นะครับแล้วก็พี่นาเดียครับคุณนาเดียนิมิตวานิชนะฮะพี่ขอยยืมแหวนโอ้โหสวยมากเลยอ่าฮะเดี๋ยวดูนะคะดูลีลาของรุ่นพี่เดี๋ยวเดี๋ยวคุณคอพากุญญาณาไปนิดนึงเพราะว่าสูงเท่ากันมันโอ้โ เดี๋ยเราไปอยู่ด้วยกันนะครับปอแต่งงานกับผมนะครับสายแล้วสายแล้วไม่ต้องไปรู้นในงานละรักชารัชารู้เพียงเจาแม้เราเเกันรืางได้พบเจอเราโชคดีที่รา អូយ <Ghoulain>

die Zeit du Augen und